เป็นบ่อยจังเนี่ย stream ทีไรมันต้องหลุดทุกทีเลยในเกมนี้เนี่ยมันเป็นอะไรเนี่ย มันมีคำสาปหรือไงเนี่ย แล้วไลฟ์ไม่ต่อให้ด้วยนะ เป็นมันแยกออกมาเป็นไลฟ์ใหม่อีกทีเนี่ย โอ้ดีมากเลย งั้นเดี๋ยวปิดอันนี้ไว้ก่อนแล้วกัน โอเค ปิดไว้ก่อน แล้วค่อยเปิดตอนที่มันหาย หาย หายนั้นแล้วกัน หายบั๊ก แหมแหมแหม แล้วมันไปหลุดตอนนั้นด้วยนะ ตอนอ่านเนื้อเรื่องตัวละคร อ่านสายสัมพันธ์ของตัวละคร อืม นั่นนะ เพื่อเป็นการทดแทนเดี๋ยวจะอ่านเนื้อเรื่องอีกสักเนื้อเรื่องแล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยว stream มันจะสั้นเกิน ฮิฟูมิ อืม อันนี้ก็น่ารักดีนะ แต่ว่าฉันชอบกระเป๋าคุณเพเพโรโลมากกว่าค่ะ พอดูดีๆแล้วฮิฟูมิมักจะสะพายกระเป๋าแบบเดิมตลอดเลยนี่นา กระเป๋าคุณเพโล กระเป๋าคุณเพโรโลที่ฉันสะพายอยู่เสมอนั่นเหรอคะ นี่นี่น่ารักใช่ไหมคะ กระเป๋าใบนี้วางขายรุ่นแรกๆตอนที่โมโมเฟรนเปิดตัว เป็นของ limited หายากมากเลยล่ะค่ะ กระเป๋าใบนี้มีช่องเก็บของอยู่เยอะ ทำให้ใส่ของได้เยอะมาก นะฮะ ไปเข้าเนื้อเรื่องกันเลย ความลับของกระเป๋า มีความลับอะไรกันนะ ลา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  อ่ะ คุณครูคะ อะเอ๋ เอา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 เป็นไรเนี่ย อ่ะอ่ะไอ เสียงเสียงไม่ได้เลย เป็นอะไรไหมเนี่ย ไม่ไม่ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ฉันมักจะซุ่มซ่ามจนหกล้มบ่อยๆอยู่แล้วล่ะค่ะ แต่แปลกมากเลยนะคะ บนถนนไม่ค่อยมีก้อนหินแล้วนะ อาจจะเป็นเพราะกระเป๋าหนักไปหรือเปล่าวะ คุณครูหมายถึงกระเป๋าคุณเพโลโลเหรอคะ อืม ล่าสุดฉันก็ใส่ของในกระเป๋าเยอะมากจนรับน้ำหนักไม่ไหวเลยด้วย อืมไหนๆก็พูดเรื่องกระเป๋าแล้ว ฉันจัดกระเป๋าเลยดีกว่าค่ะ มาจัดตรงนี้เลยเหรอ นี่นี่มัน แกเห็นก็จำได้เลยเหรอคะ ใช่แล้วค่ะ นั่นพาส พลาสเตอร์ลายคุณเพโลโลค่ะ ถ้าเกิดเพื่อนๆของฉันเป็นแผล และไม่มีพลาสเตอร์ก็คงลำบากใช่ไหมล่ะคะ ฉันก็เลยพกกล่องพลาสเตอร์ติดกระเป๋าไว้ค่ะ อืม ติดกับ แล้วจะติดไว้ทำไมเนี่ย แล้วนี่อะไรเนี่ย อ๋อ นั่นหมอนรอง <laughs> นั่นหมอนรองรูปคุณบิ๊กบราเธอร์ ข้างในมันขนม เวลาที่ต้องไปนั่งไม้แข็งๆก็ใช้หมอนนี่รอง อ๋อ เดี๋ยวนะ มันเริ่มไม่ใช่ละ แล้วนี่ล่ะ อันนั้นเป็นร่มพับลายพิงค์ เมื่อถึงอากาศ อ๋อ เมื่อเวลาเวลาฝนตกอะไรแบบนี้ใช่ไหม เพราะงั้นต้องคอยพกร่มติดตัวไว้ยังไงล่ะคะ อืม ฉันคิดว่าคงจะมีของที่ไม่จำเป็นอยู่บ้าง แต่พอคิดๆแล้วก็จำเป็นหมดเลยนะ ช่วยไม่ได้นะคะ ฉันคงต้องแบกกระเป๋าหนักๆแบบนี้ต่อไป ฮิฟุมินี่เตรียมพร้อมดีจังเลยนะ คุณครูคิดแบบนั้นเหรอคะ ฮิฮิ ฉันก็เป็นแค่เด็กนักเรียนธรรมดาธรรมดา เลยคิดว่าตัวเองจะต้องพยายามให้มากขึ้นเพื่อสนับสนุนเพื่อนๆค่ะ กระเป๋าใบนี้คือเครื่องพิสูจน์ความพยายามของฉันค่ะ อ่า เรียบร้อยฝนตก เอ๊ะ เห็นไหมคะ เพราะแบบนี้เราจึงต้องเตรียมพร้อมไว้ค่ะ เฮ้ๆ คุณครูรีบเข้ามาหลบในร่มสิคะ รีบเข้ามาสิคะ จะอายทำไมกัน ไม่ได้อาย ก็นึกว่าอะไรนะเกรงใจนะ อืม เดี๋ยว คุณครูจำได้หรือเปล่า ฉันชื่อฮารุกะ ขอโทษด้วยนะคะ ฉันไม่ได้หมายความว่าคุณครูจะต้องจำชื่อฉันได้หรอกนะคะ ขอโทษด้วยค่ะ คุณครูไม่จำเป็นต้อง จำฉันก็ได้ค่ะ แต่ฉันมีของที่อยากให้คุณครูอยู่ค่ะ ไม่ใช่ของสำคัญอะไรหรอกค่ะ ถ้าคุณครูมีเวลาเมื่อไหร่ ฉันจะไปหาคุณครู ฉันชื่อฮารุกะนะคะ ได้เลย แล้วเจอกันนะ อะไรเนี่ยการสื่อสาร สื่อสาร สื่อสารผิดอีกแล้วอ่ะ ชื่อตอนน่าสนใจดี คือคุณ คุณ คุณครูมาจริงๆด้วยสินะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่ฉันส่งข้อความไปก็เพราะว่าคราวที่แล้วไม่มีอะไรค่ะ ครูน่าจะมีเวลาไม่มาก อ่า ฉันมีของขวัญจะให้นะคะ ต้นไม้เหรอ ใช่ใช่ค่ะมันคือกระถางวัชพืชที่ฉันทำขึ้นมาเอง ขอโทษค่ะ ลองคิดดูแล้วมันเป็นของขวัญที่ไร้ค่ามากเลย ไม่ควรเรียกว่าของสาว ขอโทษค่ะ คอมเมนไซคอมเมนไซ ชอบที่ฉันจัดกระถางที่สวยเหรอคะ พูดจริงเหรอคะ เอ๋สงสัยว่าทำไมถึงเลือกวัชพืชแล้วเหรอแทนที่จะเป็นต้นไม้หรือดอกไม้ ก็คือว่าแฮ่ๆงานอดิเรกของฉันก็คือการเลี้ยงวัชพืชนะคะ อืมนี่ถึงตัวเอง ทั้งไม่มีประโยชน์และรบกวนคนอื่นด้วย เหมือนของ เหมือนคนไร้ค่าที่โผล่มาให้เห็นแบบนั้นแหละค่ะ ฉันคิดว่ามันเหมือนกับตัวฉัน พอได้เห็นพวกมัน แต่ตอนนี้มันสวยมากเลยนะ ค่ะค่ะค่ะคุณคุณครูพูดอะไรแบบนี้ ดีซะอีกที่พืชพวกนี้อยู่ข้างๆเราตลอดเวลา คุณครูชอบความมั่นคงของ คุณครู พูดพูดพูดอะไรของเขาน่ะ หรือว่าเขาจะหมายถึงเราน่ะ เมื่อเมื่อเมื่อกี้คุณครูพูดชมเราอย่างนั้นเหรอ ไม่ไม่ไม่ใช่หรอกนะยายยายคนโง่เอ้ยคิดไปเองคนเดียวอีกแล้วเนี่ย แต่ว่าแต่ว่าแต่คุณครูกำลังพูดต่อหน้าเรานี่ อย่างนั้นก็แสดงว่า อาจจะชมเราจริงๆก็ได้นะ กับกับกระดึบกระดึบอะไรเนี่ย อ่ะนั่นหนอน มีหนอนออกมาจากดินในกระถางด้วยล่ะ เอ๋ เอ๋ยอมยอมให้ไม่ได้นะ ยอมไม่ได้ค่ะอนุญาตให้เข้าไปเนี่ยแต่เข้าในนั้นไม่ได้นะ นั่นเป็นของขวัญที่ฉันมอบให้อาจารย์นะ ไปยึดแบบนั้นได้ยังไง ยกโทษให้ไม่ได้ ฮารุกะเป็นอะไรไหมเนี่ย ยกโทษให้ไม่ได้ ฮารุกะใจเย็นก่อน จงตายเถิด อ้าย อืม ก็เขี่ย เขี่ยดินและใบหญ้าออกจากหน้า พอลืมตาตื่นขึ้นมาก็ไม่เห็นฮารุกะละสิ่งที่หลงเหลืออยู่มีแค่เศษกระถางดินที่ถูกยิงเท่านั้นเอาเรียบร้อย ขอโทษด้วยนะคะ ขอโทษจริงๆค่ะ ฉัน จะไม่มาให้กูเห็นหน้าอีกแล้วล่ะค่ะ ไม่เป็นไรหรอก ขอโทษด้วยค่ะ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกัน แปดนาทีกับอีกประมาณหนึ่งชั่วโมงกว่าๆนะ ก็สำหรับใครที่เข้ามาดูไลฟ์นี้ก็ขอขอบคุณมากเลยนะ ใครที่ดูดูมาจนถึงตอนนี้ก็ขอขอบคุณมากเช่นกัน